สวัสดีครับ Rungroj อีซูซุนะครับ วันนี้มาส่งมอบรถใหม่นะครับ คันนี้นะครับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ รุ่น เอส ดี เอ นะครับ สีขาวนะครับ ก็ อันนี้ถึงเจ้าของแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณกัมพลครับ
สวัสดีครับ
ก็ เดินทางมาจากชุมพรตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืนนะครับ ถึงตั้งแต่ประมาณ เจ็ดโมงนะครับ ตอนนี้สิบโมงครึ่งเข้าไปแล้วนะครับ ก็ได้รับมอบรถเรียบร้อยนะครับ ก็จะสอบถามคุณกัมพลเล็กน้อยนะครับว่า เอ่อ เป็นยังไงบ้างในการซื้อรถครั้งนี้นะครับ เคยทำที่ไหนมายังไงออกได้จริงไหมกับเซลล์ Rungroj ครับ
ครับกับที่ออกได้จริงครับผม ก็เคยเคย
เคย
เคยทำที่อื่นมาแล้วมันไม่ผ่าน แล้วก็ติดต่อมากับพี่ Rungroj นี่ ผ่านแน่นอนครับ
ครับ ก็ยังไงรับรถจริงนะครับ
ครับ
ก็ยังไง เวลาเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับครับผม
มีโอกาสเดี๋ยวไปเที่ยวหาครับครับผมครับ